หากคุณตั้งใจฟังคลิปนี้จนจบนะครับ คุณก็อาจจะมีแนวคิดไอเดียในการทำร้านสกรีนเสื้ออยู่ที่บ้านของคุณ แล้วก็สร้างรายได้เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวของคุณได้นะครับ สวัสดีครับ ผมออฟ Idea T-Shirt นะครับ ช่องผมจะอัปเดตเกี่ยวกับการทำงานสกรีนนะครับ งานปริ้นนะครับ เน้นออนไลน์นะ ผมจะอัปเดตคลิปใหม่ๆทุกวันอาทิตย์นะครับ ใครไม่อยากพลาดสาระดีๆเกี่ยวกับงานสกรีนนะครับ ก็กดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราอยากเปิดร้านสกรีนใช่ไหมอ่าต้องมีทุนนะครับจำนวนหนึ่งนะครับ อาจจะหลายหมื่นนะครับ หรือเป็นหลักแสนนะครับ แล้วแต่ว่าลักษณะงานสกรีนที่เราจะทำในแต่ละแบบเป็นอย่างไรนะครับผมก็อย่างเช่นงานนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างถ้าเราอยากมีร้านสกรีน ที่เป็นงาน transfer นะหนึ่งเราต้องมีเครื่องปรินเตอร์นะครับ แล้วก็เครื่องเครื่องรีดร้อนนะครับ ถ้าเป็นงานพวกสกรีนบล็อกนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่น พวกโต๊ะสกรีนบล็อกสกรีนนะครับ แปรงปาดสีสต็อกอะไรจำนวนมากนะครับ ต้องใช้พื้นที่แล้วก็ใช้เงินในการสต็อกพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเงินเริ่มต้นที่จะทำงานสกรีนได้เนี่ยมันก็ต้องมีหลักหลายหมื่นขึ้นไปนะครับ เราไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ขนาดนี้ก็ได้นะครับ เราก็สามารถเปิดร้านสกรีน แล้วก็เปิดเพจขายเสื้อยืดเป็นแบรนด์ของเราได้เลยนะครับ หรือจะสกรีนตามสั่งก็ได้เช่นกัน สิ่งที่ผมจะบอกคือว่าเราสามารถมีแค่เครื่อง heat press เก่าๆเครื่องหนึ่งก็สามารถทำได้นะครับ คือถ้าใครมีใหม่ๆก็โอเค ใครมีเครื่องแบบสองหัวก็โอเค แต่ถ้าไม่มีก็ อาจจะอาจจะต้องมองหาเครื่องมือสองหลักหลายพันอย่างนี้ก็ก็มีขายนะครับ ตามที่ผมเจอเจอมานะครับ เราจะทำยังไงนะครับ ถ้าเรามีแค่เครื่องนี้นะครับ ผมก็จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็คือว่าโอเคแหละ เรามีคอมเครื่องหนึ่งคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็มีโปรแกรมที่มันอยู่ในโน้ตบุ๊กนะครับ ที่สามารถออกแบบได้นะครับ พวก Illustrator Photoshop ประมาณนี้นะครับ หลังจากออกแบบเสร็จเนี่ยเราก็ส่งให้ร้านร้านที่เขารับปริ้นลายลงนะครับ ซึ่งลายเนี้ยเขาเรียกว่าแผ่น ดี ที เอฟ นะครับ เดี๋ยวผมจะในคอมเมนต์นะครับจะใส่ว่าไอ้ ดี ที เอฟ คืออะไร เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปศึกษาต่อนะครับว่า ดี ที เอฟ คืออะไร จะไม่อธิบายในคลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราได้แผ่น ดี ที เอฟ มาเนี่ยเราก็มารีดลงอย่างนี้ได้เลยเขามันจะเป็นแผ่นใสๆนะครับ เป็นมีลวดลายตามที่เราออกแบบไว้ก็คือปริ้นลงฟิล์มตรงนั้นได้เลย แล้วเราก็มารีดรีดเสร็จเราก็ลอกฟิล์มออกก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะเป็นแผ่นใสๆแบบนี้ครับ แต่ในรูปเนี่ยเป็นมันเป็นเฟกนะครับ แต่ความเป็นจริงเนี่ย ดี ที เอฟ อ่ะมันไม่ใช่แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันนี้มันก็จะง่ายมากนะครับในการทำเสื้อยืดแบรนด์ตัวเอง หรือว่าเสื้อยืดตามสั่งนะครับ ขอแค่เรามีไอเดีย แล้วก็มีแนวทางในการทำการตลาดนะครับ เปิดเพจอย่างไรทำการตลาดอย่างไรเจาะกลุ่มลูกค้าเฉพาะกลุ่มอย่างไรนะครับผม ก็ฝากไว้ให้ทำการบ้านตรงนี้เยอะๆนะครับ ส่วนเรื่องของ งานสกรีนอุปกรณ์ลงทุนเท่าไหร่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ ถ้าใครอยากแบบทำงานที่เป็นงาน sublimation อย่างเงี้ยที่ไม่ใช่งาน ดี ที เอฟ นะครับ สามารถจ้างเขาปริ้นเป็นกระดาษกระดาษซับแล้วก็มารีดเองได้เลยนะเสื้อยืดก็ไม่สต็อกเพราะว่า ทุกวันนี้มีร้านขายส่งเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อเปล่านะครับ เยอะมากแล้วก็ส่งเร็วนะฮะก็กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยถึงวันนี้ถึงพรุ่งนี้อย่างนี้นะภาคอื่นๆก็แบบสองวันทำถ้าเป็นแบบพวกเกาะหรือว่าเขตพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ ก็จะอ่าสามวันทำการประมาณนี้นะครับ สรุปก็คือว่าถ้าคุณอยากเปิดร้านสกรีนนะครับ อย่าห่วงเรื่อง อ่า ต้นทุนนะครับ อย่าโทษว่าเราไม่มีทุนในการทำนะครับ ให้หาความรู้เรื่องของการออกแบบการทำการตลาดให้มาก ๆนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณมากครับ